ปึ๊บ ดูซิใครห้าแสน แดงแดงตัวบน
これでとどめだ。
แพ้แพ้แพ้ให้มันจบในตี้นี้สองแสนว่ะ <laughs> ให้มันจบในตี้นี้เถอะไอ้ยาโดนเล็งแล้วเร็วยิงแล้วไฟลิงยิงกระโดดหลบไปก่อน
炭酸シャワーはいかがですか？覚悟しろ、規則違反者どもめ。
กระโดดหลบไปก่อนไอ้ยา <laughs> ตายคู่ ผ่านไหมวะเนี่ยผ่าน <laughs> ตายคู่ เป็นไงล่ะอิโอริกระโดดหลบปีสุดยอดไปเลยยี่สิบล้านอะ อิโอริกระโดดหลบโชว์สักทีหนึ่งเป็นไง ได้เหรอตายพอดี ถ้าอย่างนั้นนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเรียวด้วยนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใน live stream นะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย <laughs>